สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับกินฝอยป้อยแหลกค่ะ เมนูมื้อนี้ก็เป็นผัดไก่ค่ะ ผัดไก่บ้าน ไปซื้อมาจากตลาดเด้อจ้าบ่มีไก่เองนะคะ อ้าวบ่เป็นการเสียเวลาเฮากินกันเลยนะคะ ขออนุญาตใส่มือนะคะบ่ใส่มือก็บ่แซ่บ เพราะสิว่าคือกินแตะกับกินแตะกับเด้อมื้อนี้ ก็คือว่าเฮากินข้าวไปแล้วจักหน่อยเนาะ แบ่งไว้อยู่แบ่งไว้อยู่ แซ่บอีหลีพี่น้อง วิธีการเฮ็ดก็ เบิ่งเอาใน YouTube เด้อ อุปกรณ์ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกวัตถุดิบก็ได้ มีข่าตะไคร้ มีข่าตะไคร้ พริกสด อันนี้ก็ อันนั้นพริกแกงพริกแกง ใบมะกรูด เอ้าดากมันตัวนี้ดากเขาบ่กินเขาบ่มักดาก บ่มักของข้างหลัง หั่นตอนน้อยๆต้มซะก่อน ต้มซะก่อนซื่อๆนะ จั่งตำเครื่องเอาลง มันจั่งพลอยจ้ะ แซ่บๆ ตัวนี้ใส่น้ำหลายแน่ เพราะมันเป็นคนกินน้ำหลาย นี่น้ำยังไม่หมอนะเรื่อง มันจั่งปรุงง่ายพี่น้อง ใส่น้ำหลายมันจั่งปรุงง่าย โอ้ยดากมันตบมาแต่ดากนี่ล่ะเห็นมันตอนใหญ่สิดอก มามาค่ะมากินกัน ก็ใส่อันน้ำตัว ซอสฟ้าขาวนะซีอิ๊วบ่มันซีอิ๊ว มันซีอิ๊วดำเนี่ยบ่แม่น
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเอาใส่กับอันน้ำ ซอสหอยนางรมนำกับรสดีรสดีขาดบ่ได้เลย ถึงไงเนาะ รสดีต้องเข้าแล้วปะ ขาดบ่ได้ ที่สำคัญขาดบ่ได้ก็คืออูมามิ อายิโนโมโตะ <laughs> กินจนหัวโลกหัวหลอนเลยพี่น้อง จะมันแมนบ่แมนเด้อกินจนหัวโลกหัวหลอนเขาว่าเขาตัวก็ว่าเขาตัวดีเนาะสมมุติว่าเนาะจะมันแม่นอีหลีบ่อีหลีล่ะ เริ่มแซ่บไปเลยล่ะ ปัดออกไหมเด้อ ขออนุญาตได้เลยค่ะ มันแสบอีหลีจะได้ดูดนิ้วซะดอกคือเขาว่า คันเสียงบ่ชัดบ่เจนจั่งใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพราะว่า ถ้าก็เริ่มเฮ็ดนะ ให้มันดีโลดก็บ่แม่นเนาะพี่น้องแม่กติก็ส่งกันมาโลด คอมเมนต์คอมหยังมาโลด เฮ็ดจั่งใดจั่งเฮ็ดจั่งซี้เด้อแสงนี่มันอันนี้โพดอิหยัง คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องก็สิอ่านทุกคอมเมนต์นั่นล่ะเขาบ่ได้อันนี้ดอก ของอร่อยเด้อ กินผู้เดียว เห็นว่า กินแล้วแหนอีกก็สิเอาจุ่มน้ำก็สิว่าเอ้ากินผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย สิถือสาก่อนเด้อ สิว่าก่อนเถอะ ดีก็พันกันเด้อบัดนี้เผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้อล่ะ เขาเฮ็ดเรียกการอยู่ แค่3หน่วย 4หน่วย แค่3 4หน่วย แล้วใส่พริกแกงกระปั่นหนึ่งเนี่ย <laughs> ใส่พริกแกงกระปั่นหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันเผ็ดอะไรเนาะพริกแกงกับเป็นพริกอยู่ นั่นเผ็ดเลยแบบ เห็นมันจังซี่มันเขาก็กินบ่เบิดอยู่เด่นพี่น้องหลายอยู่เด่นเผ็ดนำ อยู่พยายามเด้อ มึงเด้อ หลายดี มันแซ่บ ก็จุ่มไว้ให้ก็ได้นะ เพราะว่า เดี๋ยวเขากินคนเดียวกับจุ่มน่ะ จุ่มแล้วจุ่มอีกเอาไงจ้ะไป จุ่มแล้ว จุ่มอีก ก็กินให้หน่อย มื้อนี้มันหยุดข่อยตัว ให้ข่อยหยุดในเถอะ มันข่อยหยุดเนี่ย ปกติมากินให้พวกเจ้าเบิ่งยามคืนเด้อ ข่อยบ่ได้หยุด ข่อยเฮ็ดงานเด้อ เฮ็ดงานต้องเฮ็ดกับข้าวกินอีกเด้อเดี๋ยวนี้ นั่นเห็นบ่นั่นเว้าผิดเว้าถูกกูนี่ ข้อยสิบ่ได้ไปตรวจร่างกายอยู่บ่พี่น้อง ข้อยกินแต่อาหารทะเลอะไรก็ได้ โอ้ยใครอยากมาเด้อ มุดออกจากกล่องมาโลดเด้อ ปีกไก่โอ้ยเขาบ่กินมันบ่มีหนังมันมีเนื้อข่อยจักเม็ดก็จะข่อยกินหนังเนาะอันนี้ดาขออนุญาตบ่กินเด้อค่ะ บ่มักเด้อค่ะ บ่มักโตด ไม่ชอบโตด ตอนไก่ว่ะ กระดูกมัน ต้มมาโดนบันไดมันก็เลยบ่ค่อยเปื่อย แต่ปานก็ยังแสบอยู่เด้อ มันหย่องแต่คองเลย เออเฮ็ดเองล่ะ บ่แม่นหย่องบ่แม่นหยัง <laughs> บ่ได้หย่องมันแสบอีหลีทิมลงโหลดเด้เขาบ่เป็นคนมักซิมเด้ ให้น่ากินของเกลือเขายังว่าใส่หยังมันสิแสบกว่าว่าลงเลยพี่น้อง ดูหัวซ่าเหี่ย ก็อย่าดูเนี่ย อีหลีเขาให้น่ากินเขามีแต่วานลงโหลดเด้เขาบ่ได้หัวซ่ามันสิแสบบ่นัวเดี๋ยวเขาจังสิบ่ทีหลังบ่นัวเขาก็ กินคือเก่า เสียดายมันซื้อกับว่าเราเสียไปทิ่มสมอง โอ้ย ว่าสิไปหาเบิ่งหนังกับตัวหนังแพงเว้ยเนาะเจ้าก็สิไปเบิ่งหนังหยังเนาะ ตอนที่ใครไปเบิ่งหนังในโรงอ่ะบัตรละ39พี่น้อง ก็เลยได้เบิ่งซะดอกผ่านแพงหลายเขาก็บ่ได้ไปดอก บ่ว่าเพิ่นดอก มันเฮ็ดในห้างเนาะ เฮ็ดดีอยู่ดอกมี โต๊ะโอ้โต๊ะป่ะ เก้าอี้ก็ยังให้นั่งเบิ่งมีป๊อปคอร์นให้กินแต่ก็เสียเดะล่ะ ไปหาเบิ่งหนังกลางแปลงบ้านเฮาพุ่นเนาะ <laughs> บ่ได้เสียว่าบาทเนาะ เก็บบัตรบัตรละ20แต่ว่าหนังกับหนังเจ้าพระเจ้าอ่ะ โอ้ย มันยังคะ มีคนเป็นเดียวหัวเฮาสิดอกมันอดบ่ได้มันอยากนำเฮา <laughs> มันอยากเห็นเขากินไปแซ่บซะหน่อยเนาะพี่น้อง มือกล่องล่ะ อยากนำน้ำลายเฮยหยวดๆอยู่ นะ กินข้าวอิ่มแล้วยังบ่แล้วน่ากินนะจะแซ่บเป็นตะหนัวค่ะเนาะ เออ สิมาให้ผัวอ้วนจังไดพี่น้อง อาหารแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ว่าข้อยกินข้าวบ่แซ่บเด้แต่ข้อยก็เบิ้ลสองซุเทื่อเด้ พอกินข้าวจานเดียวบ่อิ่มจังซี้ ข้อยก็เบิ้ลสองซุเทื่อขออนุญาตดื่มน้ำด้วยค่ะ อ้าว โอ้ว่าซั่น <laughs> โอ๊ย น่ะเริ่มอิ่มแล้วเด้บัดนี้คันเป็นแนวนี้นะ มันเป็นแบบว่า เริ่มบ่รับอาหารได้บาดนี้ กินแต่ไก่ซื่อมีแต่กระดูกก็สิอิ่มพัดสิว่า ก็เพราะเฮาบ่ซ้ำกันเนาะ ยังแต่กระดูกเด้อบัด ดากมันก็อยากบ่กินเด้อพี่น้อง หมาก็บ่มี อ้าว ตอนนี้ก็เบิดแล้วนะคะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เบิดเกลี้ยงแล้วเนาะค่ะ ค่ะ โอกาสหน้าโอกาสในคลิปหน้าคลิปในก็ค่อยมาว่ากันว่าเฮาสิเฮ็ดอันเมนูอิหยังก็คอมเมนต์มา ผู้ใดอยากกินแนวใดอยากให้กินแบบกุ้งเผาตัวใหญ่ๆกินปลาหมึกตัวใหญ่ๆว่าซั่นเอามาปาดกินคาโตโลดก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะอยากเบิ่งจังซี้ ข้อยมักเจ้าป้อยหลายว่าซั่นเอ้าป้อยบ่ทันได้เด้อเดี๋ยวนี้ป้อยบ่ทันได้อย่าเพิ่งให้มันแล้วซะก่อน <laughs> ป้อยบ่ทันได้หัวซะก่อนหัวให้ไปซะก่อนป้อยบ่ทันได้ อย่าให้เขาเว้าพื้นผู้ใดก็เว้ามาโลด ข้อยยินดีตัวเขามักเว้าพื้นคือหยัง <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะกินฝอยป้าแหลกขอบคุณค่ะ
Wow.